นั่นน่ะบันนี้จะกปีแล้วมาอยู่ลาวนี่เฮ้งเติบหรออยู่ชีพีไยแล้วชีพีไปเนี่ยหวยหูจักลายอย่างนี่เนาะหายหูลายหูลายในประชาดาวของหูลายบ้านนี้คัดนว่าอยู่เฮ้งจากสันประเภทเพ่งลาวเพลงยังนี่มีเพ่งที่ว่าไอ้น้องเวียดนามมักอยู่บอเอามีเพลงดังสองเพ่งที่ไอ้น้องเวียดนามนี่มักห้องน่ะกะคอยกันห้องได้เวลาไปหา่อหาเมในบุญกินกุดีนหน่ยคอยลอง อ่ากูจีนกูเวียดนี่คอยได้ลองให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเมื่อใดอยู่เวียดนามเมื่อนหนเพลยงยังนเอ้มีอ่าบ่าวเวียงกันถือตุ้มในกาสาวสาวชีเมืองสาวชีเมืองก็ได้แม่เนี่ยสองเพลงนี้มึงดังไหนเพลงดังของเหล่านี้สาวชีเมืองเอาบังการถือตุ้มลองให้บ้านเมืองเพิ่นฟังเบิังเอาได้เอาเพลงอ่าสาวชีเมืองนี่เอาเบิังบังได้เปเอาได้ได้สาวชีเมืองนี่นะจึงโตผู้บ่าวถือตุ้มก็ได้เอออ่า

อิงนวดจากไหนมามาได้บีงบนเดิ้ลนองนาชิมอาหารขวัญดาสาวโซฟาแห่งเมืองชารอังโว่ผมผมกูยืตายแล้วเมืองเลยเวียดนามเอ้บ่มัวนบูนี่นี่เป็นเพลงดังในของของดาวนี่แต่ว่าเอาไป้องอยู่เวียดนามนี่พ่อแม่พี่น้องหนะให้เงินให้เงินค่าวหอมเพลงนี่ม่วนนี่ มันมวนอยู่อ้จ่างหลดมาหลดจ่างไา,า้มาโอ้มึงโลกปีนมันมวนอยู่เรื่องมวต<อ>ลองอยังบทถือ